สวัสดีครับ วันนี้ Dream Training จะมาสอนวิธีการสร้างลิงก์ไลน์ของเรานะครับ เวลาเราส่งลิงก์ให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนจะแอดไลน์เราได้สะดวกขึ้นนะครับ เริ่มแรกมาเปิดโปรแกรม ไลน์ แล้วมองที่มุมขวาบนครับ ตรงเป็นรูปคนแล้วบวกนะครับ กดแล้วก็กดไปที่เชิญครับ จากนั้นเลือกไปที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ พอกดเลือก เอส เอ็ม เอส เสร็จแล้วนะครับ เราเลือกเบอร์มาสักเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ จากนั้นครับมันจะเกิดลิงก์ด้านล่างครับ ลิงก์ด้านล่างเนี่ยนะครับ คือลิงก์ของ ไลน์ เราครับ ให้เราคัดลอกไปนะครับ คัดลอกไปแล้วก็เอาไปวางไว้ในโน้ตของเราครับ เราจะมีโน้ตส่วนตัวสำหรับจัดระเบียบลิงก์ต่างๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บันทึกไปครับว่าอันนี้คือลิงก์ลิงก์ของอ่าลิงก์ของ Support Team นะครับ แล้วเราก็วางลิงก์ครับ นี่คือลิงก์ ไลน์ นะครับของ Support Team ดังนั้นเวลาเราจะส่งลิงก์ ไลน์ ของเราให้ Support Team เนี่ยเราก็ส่งลิงก์ตัวนี้เลย ขอบคุณครับ